สวัสดีครับ เครื่องรับ tool นะครับ ขนาด สี่ถึงยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ส่งที่ลาดกระบังนะครับ ส่งพรุ่งนี้ ลูกค้านัดส่งพรุ่งนี้ วันนี้นะครับเราจะ test เครื่องก่อนนะครับ โดย test ขนาด สิบ มิลนะครับ เราจะใช้ตัว collet สิบ มิลในการ test นะครับ ของแถมที่ให้มานะครับ จะมีชุดเครื่องมือนะครับ หนึ่งชุด แล้วก็ประแจ L หนึ่งชุดนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ชุด collet นะครับ ขนาด สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับ มีตัวบล็อกขันนะครับสำหรับใช้รับดอกเอ็นมิลนะครับสองตัว มีขนาด สอง ฟัน สี่ ฟัน แล้วก็ขนาด สาม ฟันกับ หก ฟันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป test รับเครื่องกันก่อนส่งมอบนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะเอา collet ออกมานะครับ แล้วก็ดอกเอ็นมิลหนึ่งดอกนะครับ collet เป็น สิบ มิลนะครับ เป็น collet สิบ มิล collet เนี่ยสามารถใส่ทั้งด้านหน้าได้ด้านหลังได้นะครับ อยู่ที่ความยาวของดอกนะครับ ถ้าดอกเรายาวมากนะครับ ให้เราใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับ ถ้าดอกเราสั้นเราก็ใส่ด้านหน้าได้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่สั้น ให้ด้านปลายมันเนี่ยโผล่มาสักสิบมิลนะครับ ไม่ต้องโผล่มาเยอะ โผล่แค่สิบมิล แล้วก็ขันล็อก จะล็อกตัวหนึ่งล็อกสองตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความมั่นใจของเรานะครับ ทางร้านล็อกตัวหนึ่งนะครับ แต่ทางร้านล็อกแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ล็อกแน่นนะครับ พอล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาดอกเอาตัวชุด collet กับเอ็นมิลเนี่ยไปใส่ set set งานนะครับ พอใส่เซตงานเสร็จแล้วเราก็เลือกใช้สี่ฟันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสี่ฟันจะมีอยู่สี่สี่ช่องนะครับสี่ช่องสวม แล้วก็เอามาใส่ตัว collet ที่เป็น bush นะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับ แบบนี้นะครับ ลูกค้าพอใส่เสร็จแล้วนะครับ มันจะหมุนได้นะครับ มันจะหมุนได้ทั้งสองตัวนะครับ ให้เราตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัว stopper เอาไว้ดันที่ฟันฟันนะเราจับฟันแรก พอใส่ฟันแรกเสร็จปุ๊บเราก็ดันฟันดันตัวตัวล่างนี่ตามนะครับ พอดันตัวบนกับตัวล่างตามแล้วให้เราล็อกได้เลยนะครับ ล็อกเลย จะล็อกหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้นะครับ โอเค พอล็อกเสร็จแล้ว เราจะไป test รับได้เลยนะครับ ขั้นตอนการรับนะครับ เอาชุดเอ็นมิลมานะครับ เปิดเครื่องครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปช่องแรก มันจะมีช่องให้ใส่นะครับ จะเป็นช่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ตรงกับแค่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงกันไปเลยนะครับ ตัวช่องแรกเนี่ยเราไม่ต้องกดแรงนะครับ เราปล่อยแบบตามสบายไปเลยครับ กินธรรมดาครับ ปล่อยให้มันกินไปเลยครับ กินปกติ แต่ไม่ต้องกดแรงนะครับ ตัวนี้ กินฟันที่สองครับ กินฟันที่สามครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ปล่อยแบบธรรมดา กดฟันที่สี่ครับ พอรับมุมหลบหลังเสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ลูกค้า รับมุมหลบหลังเสร็จก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ไปใส่รับมุมหลบแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ใส่สี่มุมเหมือนเดิมนะครับ มุมที่ใส่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้กับตรงนี้จะตรงกัน หนึ่งฟันนะครับ สองฟันนะครับ สามฟัน สี่ฟันนะครับ เมื่อใส่สี่ฟันแล้วนะครับ ตัวมุมหลบแรกนะครับ พอรับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้า เห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้ จะมีมุมหลบแรกขึ้นมานะครับ ทีนี้หลังจากที่เรารับมุมมุมหลบแรกแล้วแล้วมุมหลบหลังแล้วนะครับ ออกมาสวยงามแล้วจริงๆ ตรงนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ช่างทั่วไปอ่ะช่างปกติที่ซื้อเครื่องไปเขาก็จะใช้แค่นี้นะครับเขาจะไม่รับต่อ มันเปลืองมันจะเปลืองตัวคาบ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการรับต่อนะครับ ก็ใส่ผ่าฟันไปได้เลยครับ ฟันที่หนึ่งนะครับ ฟันที่สอง เทคนิคนะครับ เทคนิคให้เราหมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกา ตัวนี้ปลายมีดเราจะแหลมขึ้นนะครับ ปลายมีดตรงนี้นะครับ ปลายมีดตรงนี้เราจะแหลมขึ้น แต่ถ้าเราต้องการให้เกิดค่าความแข็งแรงนะครับ ให้เราหมุนมาทางซ้ายด้วย ก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนซ้ายแบบนี้นะครับ มันจะกินด้านหน้าของมีดเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ รับเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ส่งเครื่องตัวนี้นะครับ ส่งที่ ลาดกระบังนะครับ พรุ่งนี้นัดลูกค้าส่งแล้วนะครับ ลาดกระบังสวยงามนะครับ พร้อมใช้ โอเค ขอบคุณมากครับ